สวัสดีครับ วันนี้บอสเองก็มีเรื่องราวดีๆมาแชร์ให้ทุกๆคนฟังนะครับ คือเราเนี่ยกำลังมีโครงการมื้อนี้คนไทยช่วยให้อิ่มนะครับ เป็นการรวบรวมเอาอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็สิ่งของต่างๆมากกว่า ห้าร้อย ชุดเนี่ยฮะไปช่วยเหลือผู้ที่กำลังประสบปัญหาและเดือดร้อนในช่วงโควิด หรือว่าในช่วงนี้กันอยู่นะครับ โครงการนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบสามนาฬิกานะครับ ใครที่อยากสมทบทุนในครั้งนี้หรือว่ามีสิ่งของหรืออาหารต่างๆ ที่อยากจะเอาเข้ามาร่วมในโครงการนี้นะครับ ก็สามารถทักทายบอสมาได้นะครับ หรือ inbox มาได้นะครับ บริเวณโครงการนี้นะครับก็จะอยู่ที่สนามกีฬาใต้เลียบทางด่วนรามอินทราฝั่งตรงข้ามโรงแรม เอส ซี Park นะครับ ยังไงคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ เราต้องก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ สู้ๆครับ